เอ้ยมีแต่สิอาเอาสู
อยากกินนั่นนั่นล่ะระวังหลานขัวอะไร
โอ้ย
ตาเอ๋ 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 ตาเอ๋ไอจี จ๊ะ จี จ๊ะ อะมัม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 
เอาลูกอ่ะ อ่ะมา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 
มัม
อืม
อื มเก่งเถอะวะ เก่งเถอะวะกินใหญ่เลยเว้ยเก่งเถอะวะ
อืม
นี่
เอาลูกอืม
มันไม่มีนี่ไม่มีฟันหน้ามันเลยเหมือนมันเหมือนบ้วนออกมันไม่ได้บ้วนออกหรอกแต่มันจะกินนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
เอาลูกอ่ะ อืม นี่แหละส่วนเขาไม่เลย
ป้อนน้ำหน่อยนึง อืมอืมป้อนเขา เก่งเถอะวะไอ้หมาเก่งฮะ
กินใหญ่เลยเคี้ยวด้วยเนาะ
อืม จีจ๊ะ
อ้ายเบิ่งมันดูดเอ้ยเอ้ยี
ไอจ จ๊ะไอ ไอจี จ๊ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ชอบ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 
เพิ่นบ่ให้กินหลายมันสิพุงยะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอยากกินอีก
อร่อย อ่ะหนูชอบกินกล้วยอ่ะหนูชอบกินกล้วยเอาเอามามาอื
อ่ะอ่ะจับลูกจับจับ อืม
ม อืม
ติดคอบ่ลูกอ่ะ อ่ะติดคอบ่ อืม
เฮ้ย
สวบอย่างเดียวี
อาจ จ๊ะ ไอ ไอจี จ๊ะ เอ้า
อ่ะลูกอ่ะ
อ่า
อื ม
เออรู้เว้ย
อ
เอื
ม
อเคี้ยวด้วยนะ
อย่าเป่าโป่งลูกอย่าเป่าโป่ง
ม ไม่เป่าโป่งว่ะ อ่ะหนูจะโตหนูจะโตอาจี
หมูเข้าเลย ของหมูค้างอ่ะ
วีสิคะที่รัก นั่นน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวย้ายเห็ดดีๆก่อน
นั่นน่ะนั่นน่ะอยากกินอยากกินหนูอยากกินหนูอยากกิน
เวลาสีสับสนลูก อ่ะดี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 สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บมัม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  อืมมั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 ม